ก็กลับสวัสดีชาวตะการทุกท่านครับก็อยู่มาแล้วครับเอกนะวันนี้ก็ คือเมื่อวานอ่ะมันควรจะอัดคลิปในการเติมปองต้นเดือนนะครับแต่ เติมปองต้นเดือนก็ได้จะนับอย่างนี้ได้ครับแต่อันนี้เป็นในส่วนของที่มีชื่อว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้เพื่อรับรางวัล collab นะครับก็ในส่วนของรอบแรกเนี่ยมันจะได้ของวันแรกแล้วกัน ได้ชิ้นส่วน300กับ500โทเค็นนะครับไอ้500โทเค็นจะเป็นของเมงูมินะ ในส่วนของวันที่2ก็เป็นในส่วนของแอทิตนะครับ
My life for my realm.
skin ที่เรารีวิวก็เป็นในส่วนแอทิตได้แหละจริงๆแอทิตมัน เอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรนะแต่ผมชอบโมเดลมันอะแต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเห็นว่า skin ฟรีแล้วก็รีวิวเกือบจะทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่ขี้เกียจนะก็เดี๋ยวไปลุยเกมมาเลยดีกว่าครับไปเลยกูดูเดี๋ยวรอบนี้เอาไอ้ก้ามาด้วยไอ้ก้ามาชอบบิดผมไป ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่าครับก็เป็นในส่วนของแอสทิดนะครับแอสทิด offlane นะคือตอนนี้เป็น take 3เหมือนที่ก้าบอกเชื่อดิเดี๋ยว take 3ก็ได้นะครับก็ตอนนี้ก้าก็เล่นในส่วนของคิกซิกนะครับ แล้วเขาก็โชว์ฟอร์มที่ดีนะ ยกเว้นไอ้2ตาแรก <laughs>
Press onward.
2ตาแรกนี่แบบเหมือนเพิ่งจูนกันคือผมหยุดเล่น RoV ไปสักพักนะเพราะว่าผม ปวดหัวข้างหนึ่งนะครับแล้วมันเล่นไม่ได้นะจริงๆแบบผมกลัวเป็นภาระเพื่อนนะครับก็เลยเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็กลับมาเต็มตัวแล้ว ง่ายๆก็คือป่วย ไม่ได้ป่วยการเมืองนะป่วยจริงๆอ่ะ ประมาณนี้ครับก็เป็นในส่วนของเราเป็นแอทิต สาย offlane นะตอนนี้ก็เป็น จอดที่น่าสะพรึงมากเขา flick ไปแล้วครับเราเลยกล้าเล่นเนาะ jungle ฝั่งตรงข้ามเป็นในส่วนของเอนโซนะครับ เขาพยายามที่จะเล่นนะ อย่างช็อตนี้ทำไมเราถึงไม่โดนป้อมเขาตีเพราะว่าเราไม่ได้ตีเขานะครับ เขายกเราเข้ามาในป้อมแล้วเมื่อกี้ creep มันมีด้วยเนาะ
I cannot fail.
ก็เลย ไม่โดนเขานะครับ ทำไมเราถึงกล้าบวกเขาต้นเกมเรามี Holy Summoner นะ ที่เราเล่นนะครับเมื่อกี้นะ ประมาณนี้ สีมันอาจจะทึบๆหน่อยนะเวลาเดินในไอ้นี่นะเพราะว่าเวลาเรากด2เนี่ยมันจะขึ้นเป็น buff สถานะในการโจมตีแบบพิเศษนะครับ มันจะก็เลยขึ้นเป็นออร่าแดงๆเวลาเดินในที่มืดๆแบบที่ทึบๆหญ้ามันจะเลยดูแบบ ทึบๆหน่อยนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจในส่วนของ โมเดลเขาด้วยนะครับ
I live by the sword.
ประมาณนี้แก้แล้ว ก็
An ally has been defeated.
โดยรวมก็
An enemy has been defeated.
ชุด กะลาสีเรือ ชุดแนวรูปเรือนั่นแหละ นะ แต่หมวกมันเป็นหมวก แค่ว่ามันเป็นหมวกไอ้นี่เฉยๆนะครับ หมวกโจรสลัดเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ทำไมเรากล้าเล่นก็เอาโฮลี่มาตีเขานะครับ ประมาณนี้ เขาดีแอทิต offlane นะครับแต่เป็นแอทิต jungle แบบ2ตาแรกเนี่ยโอ้ยตาแรกนี่ผมฆ่าได้เยอะมากแต่ตา2ก็ ซึมเศร้าเพื่อนเล่นเซนเนียตา3เพื่อนเลยไปเล่นคิกซิกนะครับตอนนี้ก็เลยได้เห็นน้องก้าเป็น double kill นี่ไม่ใช่ flicker นะทุกคน ผมไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ตานี้ก็พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ carry เราไม่ได้เอา flicker มานะ เอาพลังเอา challenger หุ่นยนต์มา จากนี้ผมพยายามซิกแซกซอสนะครับ แล้วเขาเล่นเราก็พยายามเล่นนะครับ
Has been defeated.
จริงๆไอ้พลังแฝง Curse of Death เนี่ย ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวนะ เรียวม้าใช้คุ้มมากนะ แบบบางครั้งแบบ burst ชุดเดียวคือลงไปแดนเลยนะ ผมชอบนะ ผมชอบ แล้วเห็นแบบ พี่ JLP หรือใครสักคนที่เขาบอกว่าเรียวม้าเก่งนะครับ จริงๆผมก็มองว่าเก่งนะ แผ่นนี้เรียวม้านี่ชูโรงมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ถ้าถามว่าพี่ครับทำไมถึงพี่เลือกที่จะออกในส่วนของชิ้นรองของโอนิอาร์มก่อนก็ บอกแค่คำเดียวว่า ออกผิด สั้นๆเลย ออกผิดครับ <laughs> จริงแล้วต้องออกในส่วนเจาะเกาะนะครับ
I cannot fail.
ถ้าเรา ใจเนี่ยแต่ถ้าเราไม่รีบก็ออกอันนี้มาก่อนก็ได้นะเราไม่ได้มี movement ในการ กด skill หรือกดตีแล้วมันจะได้ เดินไวขึ้นอีก 10 เปอร์นะครับ
My realm, my rules.
จะได้มี movement นิดนึงนะครับ เวลาจะเบี่ยงก็จะได้เบี่ยงง่ายหน่อยเนาะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้เราพยายามที่จะเข้าไปนะแต่เราเข้าไม่ได้ครับเขามีส่วนเอนโซกับ เดียวมะนะ เนี่ยช็อตนี้ผมพยายามล่อนะครับ ดูดิเขาก็พยายามที่จะเล่นนะ เพราะว่าเรียวมาเขาอยู่ในพุ่มนะครับ
Has been defeated.
แล้วถ้าเขากล้าเล่นแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เห็นนะ ไม่ได้อยู่คนเดียว ผมดูแล้วยังไงก็อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกถ้าอยู่คนเดียวเขาน่าจะโดนผมไคอยู่ เจ้า Holy Summoner ไคเขาเห็นนะเรียวมาเขาโผล่ในผ้าในหญ้าเมื่อกี้นะครับเราดูจากใน minimap ก็ได้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หรือดูจากการแจ้งเตือนใน map ก็ได้นะ ประมาณนี้เพื่อนผมมาผมเลยกล้าเล่นนะครับตอนนี้เพื่อนผมพยายามเล่นนะ ผมก็เลยเล่นเป็นเพื่อนมันนะครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้ แต่ทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยถึงแม้โซก็จะโดนกดต้นเกมนะครับยังไงครับ <laughs> แล้วดูช็อตนี้ผมสองคนนี่อย่างกรี๊ดอะ แบบ กดโอฟตอนหน้าผมลี อย่างเศร้าลี จริงๆ
I live by the sword.
แล้วได้เจาะเล็กมานะครับ ตอนนี้ก็พยายามเล่นนะแล้วเพื่อนผมบอกว่าทำไมไม่เข้านะผมก็เลยบอกว่ากล้าดู ถ้าเข้าอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ งานนี้กันนะครับกล้าอาจจะไม่ค่อยได้เล่น RV นะครับช่วงนี้ติด Golden Spatula นะ ติดทั้งผมติดทั้งกล้านะ ประมาณนี้นะ อยากถ่ายคลิป Golden เหมือนกันนะแต่เราไม่ค่อยมีความรู้เลยโดนทัวร์ลงว่ะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวจะเหมือนตอนถ่ายไวลิปอะ
Ibalbana.
ใช่ไหม ผมจะโดนทัวร์ลงปะ
Double kill.
แล้วไม่มีปัญหาแล้วผมเล่นนานอยู่นะ Golden อะจริงๆ เติมด้วย สั้นๆเลยโกลเด้นก็เติมครับแต่ตานี้ก้าอาจจะบ่นหน่อยนะว่า mage เราอาจจะไม่ได้โหดเท่า mage เขานะครับ ก็เลยซึมๆนิดนึง ตอนนี้เราเก็บในส่วนของ ตัวละครสุดหมาในได้นะ แล้วผมก็เป็นคู่กัดกับเขาเลยครับตานี้นะ ในส่วนของลาวิวนะ ลาวิวไม่ค่อยชอบแอทิดนะครับ บอกแค่นี้แหละแต่มันจะมีช็อตที่ลาวิววิ่งไล่แอทิดอยู่ ผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยมันเป็นช็อตที่กรีดร้องมากนะครับ ตอนนี้เราเดินไล่นะครับ ช็อตนี้เพื่อนเราพยายามเล่นนะเราก็พยายามเล่นตามเพื่อนนะครับ แอทิดมาไล่สุดได้นะแต่ก็เสียของแอทิดอย่างเดียวเลยก็คือถ้าแอทิดอ่ะ มันไม่ได้ตีปกติ cooldown มันจะไม่ลดนะครับ แต่ปัญหา ใหญ่ๆของแอทิดเลยครับ แล้วเพื่อนผมก็ลงไป dance เป็นเพื่อน แล้วดู mage ผม แล้วคือเขาก็ขยันใช้ท่าสองเลยนะ แบบเขาจะใช้ ทวนมากกว่าหอกนะครับก็ไม่เข้าใจ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ช็อตนี้ก็พยายามดูภายในเลนนะครับว่าเราจะเล่นเลนไหนเนาะ ประมาณนี้ ส่วนถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยทำไมถึง เอลสุเขากล้าเล่นนะครับเพราะว่า เฟนิกซ์เราเอา Challenger ในส่วนของ หุ่นยนต์ดันป้อมมาซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเล่นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราพยายามยื้อนะครับเพราะว่า เรารู้นะครับว่ายังไงสุดท้ายแล้วเอลสุเขาพยายามเล่นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็มา ผมดูยังไงเขาก็ไม่ยอมกลับอะครับเห็นนะเขาซูมนะครับ เราจะเห็นเงาเขาเดินมานะครับ wind walk นะ เดี๋ยวถ้าเขาไม่กลับเห็นนะ เดินติไปแล้ว ผมเลยบอกว่า นี่แหละ เอลสุเขาเดินมาตีเรานะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเอลสุเนี่ยเขาต้องซูมอยู่ดีนะ เราเลยเลือกที่จะไม่เดินนะครับ แต่เขาใช้ ulti ไปแล้ว แล้วผมก็บอกกับเพื่อนว่ากล้าเดินมาไวๆ แล้วผมก็โดน แล้วมันไปทั้งคู่ด้วยนะประเด็นอะคือแบบว่ามันไม่ได้แตกคนเดียวดิ ไปทั้งคู่เลยอะ เดี๋ยวดูคุณดูนะครับว่า ผลของความแค้นนี้ผมจะเก็บไว้ในใจถึงแม้ไฮโน่จะมาแล้วก็เถอะ เดี๋ยวคุณดูไฮโน่ผม ครับ นั่นแหละ มีคน warp มากันนะเฟนิกซ์นะครับ เฟนิกซ์เหมือนกับว่าเขาจะแก้แค้นในส่วนของ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอลสุได้นะ ก็ต้องชื่นชมเขาหน่อยว่าเขาทำได้นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน
รีบไปกันป้อมก่อน
ถือว่าโอเคอยู่
ได้เลย
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ กลางๆแล้วกัน ตอนนี้ผมเลือกที่จะออกดาบแดงนะครับเพราะว่าคงจะไม่ทันนะ เจาะเกาะคงไม่ได้ใช้ดูทรง เดินไล่อย่างเดียวนะผม แค่นี้ก็ถือว่าแรงนะครับมันจริงๆอ่ะแล้วฟันไม่โดนด้วยผมอ่ะ มันไม่ตายด้วยนี่ ต้องฟันเป็นรูปตัว Y นะครับถ้าฟันเป็นรูปตัว เฉียงๆหรือเป็นตัว T มันจะไม่ค่อยโดนนะครับ Y ก็คือยังไงเฉียงนะครับ ซ้ายบนขวาล่างงงไหมประมาณ ถ้าใครเข้าใจความหมายเขาว่าซ้ายบนขวาล่างก็คือมุมนั้นแหละ มุมทะแยงสั้นๆเลย ประมาณนี้นะครับในส่วนของเรานะ ส่วนแอทิตมองว่าก็ถ้าเล่นแก้เบื่อเล่นได้ จริงแต่เนี้ยเราควรจะออกเดอะบีทเอามาแก้นะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีดูดเลือดนะตัวมันรู้สึกว่าท็อปเซิร์ฟเขาไม่ใส่ดูดเลือดปะ ผมไม่แน่ใจนะใครรู้บอกผมด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของแอทิตเนี่ย ผมว่าสนุก อาจจะแก้เฟอร์เรนได้นิดหน่อยแต่ว่าแก้ไม่ได้ระยะยาวนะครับ ตามในเรื่องเฟอร์เรนเป็น อาจารย์แอทิตนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ เสริมให้นิดนึงก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมพยายามดูครับจริงๆจะกดวาร์ปนะ คิดว่ากดวาร์ปไปแล้วนะครับ จากนี้เพื่อนเราโดนนะวิ่งไปคัดนะครับ ฟันไม่โดนแล้วทุกคนดูสิ่งนี้ เราวิ่งมันวิ่งไล่เลยดูดิ แล้วผมบอกให้กล้าวิ่งมาเลยนะครับจริงๆถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยโรมเราจะเหมือนจะถูกป้อนคำสั่ง คือตอนเล่นผมเปิดไมค์กับเพื่อนนะครับ จากนี้ผมบอกให้เพื่อนกด ulti ไปเลยนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนเฟนิกซ์ก็ลงไปแดนนะเช่นเคยนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเขาเจอเอนโซนะ ประมาณนี้
ขอโทษด้วย
เหมือนกันสองคน แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะล่อนะผมเห็นเรียวมะนะครับ แล้วคือแบบลาวยูก็อยู่นะ ผมก็เลย พยายามที่จะดูในเลนนะ เมกับเมเขาวัดกันนะครับว่าใครคือตัวจริง เมกับเมวัดกันใครคือตัวจริงเดี๋ยวจะชื่อ ประมาณนี้ประมาณนี้
My realm, my rules.
ก็ยังไม่หายดีนะจริงๆก็ยังปวดอยู่
เอนโซ
ปกติจะปวดที่หัวทั้งหัวเลย นี่ปวดแค่ตรงส่วนหน้าผากนะ นี่ก็พยายามเดินไล่นะครับเพราะว่าเรา skill 2เราไกลอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจินตนาการไม่ออก2มันไกลเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับอาทิตย์อะ อาจจะสั้นกว่าเมื่อก่อนนิดหน่อย แต่ไม่ได้มากหรอก ตอนนี้เราเห็นเลนบนเขาค่อนข้างที่จะว่างนะ แล้ว wave เรามันชน2 wave พอดีนะครับ เห็นไหม รถถังเก่ายังอยู่นะครับ แต่นี้จริงๆเราควรจะเดินไปตีเลยนะ เพื่อไม่ให้รถถังเสียอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอา red ก่อนก็ได้ ถือว่าได้ red แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมพยายามฟาร์ม ถ้าคนเห็นดีๆเนี่ย ผมยังอยู่ในช่วงระหว่างเลือกของนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของดูดเลือดเล็กนะ ที่เป็นในส่วนของดูดเลือดของไอ้นั่นอะ เดอะบีทอะ ดูดเล็ก มาใช้ก่อนนะครับ
Honor the code.
แล้วก็ในส่วนของ carry เราเก็บ ในส่วนของ Holy Dragon ได้นะครับ ประมาณนี้ buff ผมก็เลยจะเยอะๆหน่อยนิดนึง ค่อยๆฟาร์มครับ หาเงินนะ จริงๆ Astrid เนี่ยมันก็สนุกนะ แต่คือแบบมันตัวเป็นตัว one way จริงๆนะ คือถ้ามันไม่ได้ตีมันจะสไลด์ออกไม่ได้
I live by the sword.
คือมันต้องตีอ่ะเนี่ยเราได้ The Beast เล็กนะครับ ประมาณนี้ ทุกคนอาจจะงงๆว่า เอ๊ะพี่ไม่ออกของงี้นะ ออกได้ ออกได้ damage มันก็ลดแล้วแค่นี้จริงๆ
An enemy has been defeated.
จากนี้ผมพยายามที่จะดันบ้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาลงไปแดนก่อนแล้วนะครับ แล้วก็
My
ในส่วนของเราอยู่สู่ฝั่งตรงข้าม แปลกๆแล้วฝั่งตรงข้ามตรงนั้นแหละ จากนี้ผมก็เลยบอกให้ก้ามันเดินมาคัดนะครับ เพราะว่าไม่ให้เรียวมากลับบ้านนะ สุดท้ายเรียวมาเขาสไลด์เร็วอยู่แล้วนะครับ สไลด์ผ่านป้อมได้นะ แบบนี้แล้วก็เนียนตีบ้าน <laughs> ตอนนี้ผมทั้งสองคนขำ
Honor
ขำอย่างฮา ก็จบเกมที่สวยงามครับสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของ แอสซิดสั้นๆเลย ตัวนี้เรียกว่าเหรอ victory นะครับ ในส่วนนี้นะ ก็ MVP ได้แก่ใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่เล่นคลิกซิกนะครับ MVP ได้แก่ก้านะ ตานี้นะ เขาเล่นดีนะ เขาเล่นดีนะ ถึงแม้สองตาแรกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สองตาแรกหยุมหัวกัน ประมาณนี้กันนะครับ ในสองอาทิตย์นะ ไอเทมก็จะขึ้นแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องรีบใช้นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ในส่วนของอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
Resolve shall never waver.
ก็โดยรวมถือว่าเป็นอีก skin หนึ่งที่ แคทิตเนี่ย ผมอยากจะบอกหลายๆคนนะครับ ผมให้ดู skin นี้
My life for my realm.
ก็น่ารักนะ skin นี้ก็
A knight must fight till the end.
น่ารักแต่ผมอาจจะชอบเนี่ย skin นี้นะ skin นี้คล้ายๆเซเบอร์ใน Fate นะครับ แล้วก็ถ้าจะนับ skin ที่สวยที่สุด เราก็ ยังจะต้องยกให้
With this blessing of erudition, you shall triumph in all your battles.
skin นี้อยู่นะครับ ชังกิล่าดิวิเนอร์นะ ก็ผมก็มีนะครับจริงๆเป็นแฟนคลับ Astrid เนาะแต่ส่วนใหญ่ Astrid skin แจกฟรีเยอะนะครับ แล้วก็ นี่
Come on, picture, picture, picture.
Home Runner นะส่วนใหญ่คนจะมีนะครับ คนส่วนใหญ่จะมี skin นี้นะครับ ซึ่ง skin นี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับ สวยนะเอาจริง แล้วก็ในส่วนของ
My life for my realm.
skin แจกฟรีก็เป็น skin นี้นะครับ ถามว่าแจกฟรีไหมมันก็ต้องเติม9ปองก่อนเนาะเป็นกิจกรรมนะครับ เติมปองต้นเดือนนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันเนาะ แล้วก็ได้ลูกแก้วฟงแก้วฟรีกันด้วย ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ ในส่วนของ skin Astrid ก็โดยรวมก็ 6.5 นะครับ ส่วนใหญ่ ROV ก็ปั้นโมเดลค่อนข้างดีนะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อีกแล้ว เสียดายนี้ได้แหละ เซ็ง เห็นดราม่าเรื่อง
ประมาณนี้กัน
skin ทาจิใช่ปะ พวก skin ประเภท Imperial Champion พวก skin จักรราศีนะผมก็เห็นด้วยนะ จริงๆ ถ้าเราดูตั้งแต่ ทุก 12 ราศีของใน skin Imperial เนี่ย เพราะว่ามันเป็น skin อีก skin หนึ่งเป็น skin theme อีก skin หนึ่งที่น่ามีเอฟเฟกต์เนาะแต่ก็เสียดายตั้งแต่ skin แรกๆที่เขาไม่มีเอฟเฟกต์แหละ แล้วก็พูดยากอะเนาะ ประมาณนี้กันพูดส่งท้ายนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับ ก็เห็นคนเขาดราม่าในกลุ่มกันเนาะ มันก็อยากส่วนตัวผมก็อยากให้มีนะแต่มีไม่มีก็ได้หรือมีก็ได้นะครับขอโมเดลสวยนิดนึงแต่ limited เขียวเริ่มเยอะแล้วแต่ก็ เนาะ อยากให้เขาใส่เอฟเฟกต์บ้างเหมือนกันก็เหมือนกันนะพูดแค่นี้กัน คร่าวๆมานี้กันครับ ใช่นี่บัตรนี้อย่าลืมมาแล้วนะกด subscribe ถ้าเจ้าของคลิปไม่ได้ลืมเอาภาพใส่ก็น่าจะได้เห็นภาพกันเนาะ ว่าทำไมก็ดราม่าเพราะ ทาจิสวยมาก splash art สวยมาก ประมาณนี้กัน จากด้วยรูป splash art ของพี่นางครับไป สวยนะจริง